ครับผมพาย่างเลาะอีกต่อนะครับเนาะ นะครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับผมมีต้นมะพร้าว ให้นั่งนะครับเนาะต้น มะพร้าวหรือโคโคนัทครับผม ย่างต่อ <laughs> ชมต่อพาย่างมื้อนี้อ้อมไปแล้วครับผมวันนี้เดินเลียบๆชายหาดครับผม นะครับผมสถานที่พักผ่อนหย่อนใจร่มเย็นสบายครับผม คนเขาเจ้าก็นั่งซุ่มกัน เป็นกลุ่ม นะครับเนาะนั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนทางนี้ก็สิเป็นเข้าไปเป็นเป็นซิตี้นะครับเป็นในเมืองครับ แต่ทางนี้ก็สิเป็นน้ำ น้ำตัวนี้เป็นน้ำน้ำกร่อยแล้วครับผมบ่แม่นน้ำเค็มนะครับ น้ำกร่อย น้ำที่เขาเจ้าไปเอาน้ำทะเลออกแล้วครับผม มันเขาเจ้าก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะเย็นๆสบายนะครับผม เขาเจ้ามาเบิ่ง นั่งเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับผม นัดพบกันนั่ง เป็นกลุ่มเป็นอ่านั่น อยู่นำกันซุมกันซื่อกับข้าวกับน้ำกินนะครับเนาะ เย็นลมเย็นสบายดีครับนั่งอยู่นี่นอนอยู่นี่ หลับพู้นแหล้วครับเนี่ย เอาว่ายันย่างไปจักหน่อยกัน เดี๋ยวหาหม้องนั่งเหมาะๆ <laughs> หาหม้องนั่งเหมาะๆนะครับนะนั่ง พักผ่อนจักหน่อยแล้วค่อยสิย่างต่อครับผม เป็นทะเลนะครับเนาะนะครับมีพายเรือพร้อมนะครับเนาะเรือธนู เพิ่นเอิ้นเรือธนูตัวครับนั่งคนเดียวนะครับ อันนี้เป็นสถานที่จัดงานนะครับผมเวลามีการมีงานเขาเจ้า สิเอาโฟมตัวนี้ขยับออกขยายออกกว้างๆนะครับเนาะ คนย่างเข้าไปได้รถก็แล่นลงได้ครับผมตัวนี้ เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะครับเนาะ ครับผมผู้มาขายอยู่หากินก็ซิดเบ็ดก็มี นี่ครับผมซิดเบ็ด แต่ว่าจักได้บ่ได้บุวี่แวมๆอยู่ บ่เห็นผู้ใดได้หยังเนาะครับเนาะ ป่าเย็นสบายสบายนะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เพราะว่ามีลมมี น้ำ เดี๋ยวสิดเบ็ด ตกเบ็ด ก็จะพายเรือนะครับ พายเรือธนู พายครับผม สบาย ผมก็จะเป็นซิงซ่าใหญ่นะครับผม ซิงซ่าใหญ่ซิงซ่าสวรรค์นะครับผม ของสิงคโปร์นะครับเนาะ เย็นเย็นสบาย ว้าเย็นดีครับผมเย็นดีมามามาครับผมมานั่ง พักผ่อนเซามีแฮงนำกันเนาะ ลมเย็นสบายครับผม ครับผมก็จะนั่งพักผ่อน นอนเล่นเย็นสบาย ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อครับเด้อย่างต่ออยู่กันครับผม